สวัสดีครับพวกผมนะครับ Joon Infinity Channel อีกเช่นเคยนะครับผมเอาวันนี้นะครับเราจะมารีวิวไฟปลูกต้นไม้นะครับคือไฟ Grow Light นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี เนาะของผมเป็นแสงสีชมพูนะจะออกเป็นโทนสีน้ำเงินกับสีแดงนะผสมกันก็จะออกเป็นสีชมพูสีม่วงนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่เลยเห็นไหมด้านหลังนี่ครับวันนี้คือแสงแดดน้อย ไม่มีแดดนะครับก็จะได้แสงนิดหน่อยก็จริงๆผมก็จะเปิดช่วงกลางคืน ตั้งแต่ หกโมงเย็นถึงเที่ยงคืนเนาะเพราะว่าเราได้แสงกลางวันด้วย ก็เปิดกลางคืนช่วยนิดหน่อยนะครับให้จากเที่ยงคืนถึงหกโมงเช้าก็ให้ต้นไม้ได้พักผ่อนสักนิดนึงแต่สำหรับคนที่ ปลูกในบ้านนะครับต้องใช้ไฟนี้ช่วยก็อย่างน้อยก็ เปิด สิบสอง ชั่วโมงนะครับอย่างต่ำนะครับในการเปิดไฟเนาะก็ลองศึกษาดีๆเพราะว่าอันนี้ผม ไม่ได้เปิดเป็นหลักนะครับก็เลยใช้ไฟแบบนี้นะครับจริงๆถ้าคุณเปิดเป็นหลักคุณก็ลองดูใช้ไฟที่ อ่าอีกรูปแบบหนึ่งนะมันมีอีกแบบหนึ่งที่เป็นไฟ ยู เอฟ โอ นะนั้นก็จะเป็นแบบกันน้ำด้วยแต่ราคาก็จะสูงกว่านี้อันนี้ผมซื้อใน Shopee นะครับอยู่ประมาณอันละซื้อมาสองอัน อันละอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทเท่านั้นเองนะมันมีหลายราคานะครับเลือกซื้อดีๆนะครับผมอันนี้ผมขอเก็บปลายทางนะ สภาพกล่องก็มีบุบมีอะไรมั่งนะครับผมไม่ได้ใส่กล่องมานะใส่เป็น อ่า ไอตัวกันกระแทกมาเฉยๆนะครับก็เขาเห็นว่าเป็นไฟเขาก็ยังโยนกันอยู่นะครับอันนี้ก็มาดูรีวิวนะครับในการใช้ครั้งแรกนะครับเมื่อวานนี้นะครับ ต้นไม้ มีพัฒนาการเป็นยังไงนะครับใช้แค่ครึ่งวันนะครับไปดูกันเลยนะครับผม ครับผมสำหรับต้นแรกเลยนะครับที่ผมจะพูดถึงก็คือ เงินไหลมาด่างขาวนะครับผมของผมก็จะมีเป็นตัวนี้ กายนะครับ ตัวนี้จะเป็นกายมิ้นเนาะตัวนี้ก็จะเป็นกายมิ้นส่วนอันนี้ก็จะเป็นเผือกออกมานะครับแต่ว่าแกนยังเขียวอยู่แทงใบแล้วก็คือสังเกตยังไงว่าเป็นกายมิ้นก็คือว่า ใบเขาจะกางช้าขึ้นกับปกติที่เป็นสีขาวเนาะ ก็ที่จะรีวิวคือลำตรงเอ้ลำลำต้นตรงนี้นะครับลำต้นตรงนี้เนาะพอได้ไฟแล้วก็จะตั้งตรงขึ้นนะ ก็โอเคถือว่าเหมือนได้แสงอยู่นะครับ แล้วก็ อ่าอันนี้ครับอีกต้นหนึ่งก็คือฟิโลพินนาคเนาะฟิโลคาราเมลมาร์เบิลนะครับตรงนี้ก็ยอดแทงไวขึ้นนะเหมือนยอดจะขี้ใบแล้วด้วยนะปกติถ้าเป็น อันนี้ออกมาก่อน อีกต้นหนึ่งนะครับก็จะยังไม่ขี้เนาะเราต้องมานั่ง แงะกันเอาเองนะครับแล้วก็ มีหลายต้นครับ ต้นนี้ ครับอีกหนึ่งต้น อ่าตอนแรกยังไม่มี หน่อ อันนี้หน่อแทงออกมานะครับหน่อใบแทงออกมานะ ก็คือว่าถือว่าก็โอเคนะครับสำหรับไฟราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับอันนี้นะ ผมใช้สองเมตรไฟหนึ่งดวงจริงๆมันต้อง ถ้าไฟขนาดนี้มันต้องเป็นเมตรละ เมตรละดวงนะ อย่างเงี้ยครับ ต้นนี้นะครับเพิ่งได้มาเหมือนกันนะครับ ผมลงโพสต์ไปในเฟซของ List Infinity นะครับเข้าไปดูได้นะครับ นี่ก็เพิ่งได้มาเห็นเขาว่าดังกันนักหนานะครับอันนี้นะครับ ก็จะเป็นบอนหูช้างด่างเหลืองนะ ต้นนี้ก็ หมื่นต้นๆนะครับอันนี้ต้นใหญ่อยู่นะครับก็เอามาตั้งเป็นแม่นะครับและอีกต้นหนึ่งก็ ต้นเล็กกว่าเยอะเลย หมื่นต้นๆเหมือนกันนะครับ แต่นี้ฮาร์ปสวยงามมาก ก็ ใบแทงยอดดีนะครับอันนี้ก็เพิ่งได้มาทีเดียว ก็กลางใบโอเคแล้วตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าจะฮาร์ปหรือเปล่านะครับ ไฟก็โอเคนะครับใช้ได้ดีนะครับ ถามว่าหลอดไฟธรรมดาใช้ได้ไหมใช้ได้ครับแต่คุณก็ต้องดู อุณหภูมิความร้อนด้วยนะ อุณหภูมิความร้อนของไฟด้วยนะครับ ครับผมถ้าใครจะซื้อไฟก็ลองศึกษาดีนะครับจริงๆตอนนี้ก็ คนกลับมาใช้เป็นแสงสีขาวเยอะนะครับเป็น full spectrum นะครับก็คือได้แสง ช่วงความยาวถี่กว่านะครับผมแต่ว่าผมถือว่าผมใช้เปิดช่วงระยะเวลาสั้นๆผมเลยเลือกแสงเป็นสีชมพูเนาะก็เน้นย้ำนะครับว่าแสงสีอะไรก็ปลูกได้หมดนะครับผมก็แล้วแต่ลองเลือกดูแล้วก็ศึกษาดูนะครับ ก็อันนี้มารีวิวว่ามันซื้อมาแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับโอเคอยู่นะครับขอบคุณมากนะครับผม